ที่ขับหาเนี่ยได้ด้วย
โอ้ยเนี่ยมีคนจอดรอจุดครับ
เฮ้ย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 เราพวกกันพี่
เออจัดจัด
ขอคนบ้างมาบ้านน้ำในห้องหน่อย
ผมไปผมไป
ฝากดูด้วยดิ ซอกมีปะ
What the fuck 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 you
บ้านน้ำซอก
แหลมนะมึงที่นี่แหลมนะมึง จะโดนนะไอ้เหี้ย
เอาปืนยิงกับบ้าน
โอ้ มาดิมันกลับมาดิอะ แทงเลยสัตว์
พี่โฟกแวะจุดไหนอ่ะ
มันได้นะ เอ็ม จี หาอยู่ครับ
หาทั่วเมืองอ่ะไอ้เหี้ย ขับรถหาไม่เจอเลยเฮ้ยไม่มีคนขาดไปแล้วแน่เลยตอนนั้นกู
พี่วิ่งไม่ถูกกันเนี่ย
บ้านบ้านน้ำเข้าแล้วนะ ไปสี่สี่นาที สี่สิบห้า
จดให้จดให้เพื่อนหน่อยดิ
เหรอพี่สิบทิศ
ผมหนีตำรวจอยู่
ไปอะไร
มันเกิดพี่เหรอวันเนี้ย
ก็รอสามจุดห้าใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
ส่วนหรือหมดอะไรวะเนี่ย
Happy birthday
Birthday ครับพี่ชายใหญ่
Happy birthday to you
ครับขอบคุณครับ
สาธุ
ก็แก่ก็แก่ขึ้นอีกปีแล้วครับพี่ก็แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะครับพี่ มีความสุขมากๆครับแข็งแรง
อามะพันเตสุขังพลัง
พี่บอกกูก็ไม่อยากให้รู้
ไอ้พรก็เฉย
จังหวะไม่ใช่ จังหวะเน็ตกูบิน
ปีปอปีปอจุดห้า
จะแก่ขึ้นอีกปีอีกปีแต่ก็ไม่เป็นไรครับพี่พี่แค่อายุ
แค่นี้ก็โดนพี่ลีมัดเล่นทุกวัน
ปีหน้าก็จะแก่อีกหนึ่งปี แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
ให้พี่เลยอีตีปีโซภาเขาอ่ะ
แล้วไม่มี
วนมาเจอได้ยังไงนี่
แค่นี้แหละ เรายอมรับความจริงเว้ย บวชบวชเรียนแล้วเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
อ่า
ครับพี่
กลัวกลัวกลัวมีคนอื่นไม่แก่ตายอ่ะดิพี่ ที่มันเซลพี่บ่อยๆอ่ะ
อ๋อ อันนั้นก็ไม่แน่ลุงโฟกก็พูดถูกมันอาจจะไม่ไม่มีโอกาสแก่
สภาพ กูวนมาเจอแม่งอีกแล้วไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เห็นใครบอกว่าเตรียมตัวปีปอดเลย
ขึ้นแล้ว
ขายจุดได้
อ้าวไม่เห็นเลยอะหายไปเลยอะ
มันจะจอดดักกันเลยอ่ะ
สีแดงไม่เห็นเลยอะ
ขายจุดแดงมันไม่ใช่แบบจิตสัมผัส
เขาถามว่าเอาไทเทแลกเงินสกปรกเท่าไหร่อาจารย์ซัมเมอร์ มีคนฝากถามน่ะ
อุ้ย
อ่า กูให้เลยสี่แสน เงินดำ
เงินสกปรกสี่แสนใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้าต่ำกว่านี้ได้ก็เอา
ให้เยอะจัง
ไม่ อืม เพราะเงินดำตอนนี้มัน rate สองแสนแล้วไง เอ้ยมันมันมัน rate สอง
ทีโอพีขาย
ไม่คือพี่จะเอาเงินแดงไปแลกไทเทเหรอ
ไม่มาถึงเอาไทเทไปแลก
ใครรับเหรียญรับเหรียญซัม
อ๋อไทเทไปแลก
ซื้อฝากด้วยสเปซได้ไหมเงินอะ
บอกไม่ไม่แพงคุยได้บอกเขาอะ
เอ็มจีครับ
สามแสนได้สามแสนสี่แสนได้หมดเลย ตั้งแต่สองแสนห้าสองแสนห้ายันไอเนี้ยยันสี่แสน
ซัปเปอร์ซัปเปอร์รถไปทำไม
ก็ว่าไงบ้างอะมัด
โอ้ยช่วงสองสามเดือนก่อนที่แบบยังไม่รู้จุดแรกเนาะเงินเป็นล้านอ่ะ
ลักกับเก็บใช่ไหม
พอรู้จุดแรกแม่งเอาไปแลกแบบเหลือสี่ห้าแสน
แต่พี่หมองนู่นนะกี่ล้านอ่ะ
เฮ้ยของผมไม่ไม่ถึงเดือนเว้ยเงินสดร้อนๆอยู่
ใช่
มีปืนหรือเปล่า
ตอนแรก
ปืนหรือเปล่า
ช่วงผมนะจะซื้อเพจจะซื้อแบบทำทำของอ่ะซื้อเพจซื้อเกาะซื้อดีอย่างเงี้ยต้องรับ copper ช่วงรับเหล็กเลย
มัดเขาว่าไงบ้างมัด
ไม่ค่อยไม่ตอบเลย
แล้วเราอ๋อขอบคุณครับ
จริงๆสองแสนห้าก็ได้นะเว้ยสองแสนห้านี่ work
แฟนมึงรับไทเท rate ห้าแสนไหม
ห้าแสนเหรอ
เขาขายเหรอ
ไม่น่า
รับรับรับ
ยังไม่ตื่นมั้ง
ไอฟอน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 
ไม่ไม่ใช่ก็เห็นค่ะพวกเราทุกคนขายห้าแสนกันหมดเลยไม่เหรอเวลา
ผมมาขายห้าแสน
เออเพราะงั้นถ้าถ้าผมขายมากกว่านี้มันเขาก็ไม่ซื้ออยู่แล้วปะ
ผมไม่ไม่ผมเคยเสนอเสนอห้าแสนห้าเขาก็ขอต่อแบบเหมาอ่ะแบบแปดเม็ดห้าแสนได้ไหมเขาเอาหมดอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยกูหนีตำรวจปูนสิบเจ็ดพาเลทไอสัตว์เมื่อกี้
ไอคนที่ซื้อพี่แปดเม็ดไอคนเดียวที่ทักมาหาผมเปล่าวะ
น่าจะไม่นะ
สัตว์เอ้ยเกือบละ
เพราะว่าผมฝากเพื่อนขาย
เกมมามึงก็ร้องไห้
เออดิเพิ่งเห็นเลยหนีตำรวจแบบสิบเจ็ดพาเลทแต่เมื่อกี้
แล้วเตือนแล้วไม่เชื่อดูไปเช็คเลย
ลืมลืมลืม
เช็คตัวดีๆก่อนทำงาน
กูก็ว่าอยู่อะไรมันหนักวะ
ว่าโคตรมีอะไรอยู่ในรถป่ะพี่
มีกล่องซ่อมครับ
โหสัตว์เอ้ยเกือบแล้วสยองเลยกู
ร้อยเจ็ดสิบถุงคูณห้านาที
สภาพ
เอเอเย่นรายใหญ่อะ
เออเฮียเผื่อจับกูได้เสร็จแม่งเลื่อนยศเลยเฮีย เฮียเอ้ยเกือบตายแล้วพี่กิ๊ก
ตาหนึ่งครับไปเนี่ย
อืม
เอเรียล ตาลูกไหนอ่ะ